วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Nissan Navara โฉมใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้ดุดันขึ้น แข็งแกร่งขึ้นและทันสมัยกว่าเดิมแบบครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่หลายคนอยากรู้ว่าแตกต่างจากรุ่นเดิมมากแค่ไหน Navara ใหม่รุ่นนี้ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของนิสสันที่ต้องการให้รถกระบะคันนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ การใช้ในเมืองและการลุยสไตล์แคมปิ้งท่องเที่ยวที่กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อน Navara สองพันยี่สิบหก มาในโฉมใหม่ที่มีเส้นสายคมชัดขึ้น ไฟหน้าเลดแบบดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและสปอร์ต กระจังหน้าใหญ่ขึ้นรูปทรงทรงเหลี่ยมสไตล์แข็งแรง กันชนหน้าปรับดีไซน์ให้ดุดันขึ้น ส่วนไฟท้ายเลดแบบใหม่เพิ่มความพรีเมียมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตัวรถมีขนาดสูงขึ้นเล็กน้อยทำให้มุมมองการขับดีขึ้น และให้ภาพลักษณ์ที่ดูบึกบึนมากกว่าเดิม ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้รถดูเต็มและพร้อมลุยทุกเส้นทาง สำหรับสีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉด รวมถึงสีตัวถังแบบพิเศษที่เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถมากยิ่งขึ้น เหมาะทั้งสำหรับใช้งานทั่วไปและแคมปิ้งแบบออฟโรด เข้าสู่ห้องโดยสารกันบ้าง Navara ใหม่เน้นความกว้างขวางและใช้งานได้จริง ภายในดีไซน์แบบทันสมัยเบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้รองรับสรีระดีขึ้น ใช้นุ่มขึ้นและนั่งสบายแม้ขับทางไกล คอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงถูกปรับปรุงให้มีคุณภาพมากขึ้น การควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางให้ใช้งานง่ายขึ้น และเพิ่มช่องเก็บของในหลายตำแหน่ง เพื่อตอบโจทย์การเดินทางที่ต้องใช้พื้นที่เยอะ โดยเฉพาะคนที่ชอบออกทริปแคมปิ้ง ด้านสมรรถนะ Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบปรับจูนใหม่ให้ประสิทธิภาพดีขึ้น แรงม้าเพิ่มขึ้นแรงบิดมากขึ้นแต่ยังคงประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ระบบเกียร์อัตโนมัติปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถเลือกโหมดการขับได้ตามสถานการณ์ ทั้งโหมดออฟโรด โหมดลุยโคลน โหมดทราย และโหมดลากจูงทำให้ Navara คันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการรถเพื่อการผจญภัยเต็มรูปแบบ ช่วงล่างที่ถูกอัปเกรดทำให้เก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น นุ่มขึ้น และมั่นคงขึ้นทำให้การขับทางไกลเป็นเรื่องสบาย แม้ในพื้นที่ขรุขระก็ยังให้ความรู้สึกมั่นใจ ระบบความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่นิสสันใส่มาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบใหม่ ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ใช้รถเดินทางไกลบ่อยๆ หรือใช้ลากอุปกรณ์แคมปิ้ง สำหรับราคา Navara สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ในช่วงราคาที่เข้าถึงได้ง่ายตามสไตล์นิสสัน โดยราคาจะไล่ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจมีอุปกรณ์จัดเต็ม ทั้งภายนอกภายในและระบบความปลอดภัยทำให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกตามงบประมาณและการใช้งานได้อย่างเหมาะสม โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Nissan Navara โฉมใหม่เป็นรถกระบะที่ได้รับการยกระดับทุกด้าน เหมาะกับทั้งการใช้งานทั่วไปการลุยการเดินทางแคมปิ้ง และยังให้ดีไซน์ที่ดุดันกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจน หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่สมบูรณ์แบบขึ้นในทุกด้าน Navara รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน